นี่สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ เราก็เดินทางออกจากกรุงเทพมาระยะเวลาสั้นๆครับ ประมาณสองชั่วโมงครึ่งเราก็มาถึงแล้ว แล้วก็เป็นวันพักผ่อนของเราครับ เราก็เลยมาหากิจกรรม ทำ อยากเข้าถึงธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพครับ แล้วก็เราเลือกที่นี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกที่นี่มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินทั้งหมดเลยเจ็ดชั้น แล้วก็นั่งพักผ่อน เสพธรรมชาติฟังเสียงน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปกันเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ก่อนที่เราจะเข้ามาก็ต้องมาที่จุดบริการนักท่องเที่ยวชำระค่าธรรมเนียม ผู้ใหญ่ก็คนละยี่สิบบาทเท่านั้น ผ่านเข้ามาเนี่ยเดินตามเส้นทางมานิดเดียวเอง ก็ถึงน้ำตกกันแล้วล่ะ เราเดินลงมาก็จะเจอน้ำตกชั้นที่สอง เราต้องเดินไปน้ำตกชั้นที่หนึ่งก่อน แล้วก็ ค่อยไล่ไปถึงน้ำตกชั้นที่เจ็ดทางนู้นเลย ไป
ครับและหลังจากที่ทุกท่าน
นี่เพื่อนๆเรามาเห็นเส้นทางเดินเทรลใช่ปะ มันจะไปทางอีกฝั่งหนึ่งของลำห้วยของลำน้ำ ถ้าเราจะเดินน้ำตกชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะไล่ไปอย่างนี้ใช่ปะแต่ทีเนี้ยเส้นทางเดินเทรลมันจะเป็นอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไปเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ ไปโผล่ที่น้ำตกชั้นเจ็ดก่อน แล้วก็เดินไล่กลับขึ้นมานะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเดินเทรลกัน
ใหญ่เนี่ย
นี่ตอนนี้เราเดิน ไปจังหวัดนครราชสีมา ดูครับ ตรงเนี้ยที่เราอยู่เป็นเขตจังหวัดสระบุรีนะ ถ้าเราข้ามป้ายนี้ไป ก็จะเป็นนครราชสีมา ตอนนี้คุณได้ข้ามมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะ
ข้ามสะพานแค่ห้าเมตร
ตรงนี้จะมี ป้าย ข้อมูลเกี่ยวกับการอาบป่า เขาบอกว่าเป็นศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ดูการที่เรามาเดินป่าเนี่ยก็จะมีประโยชน์ ของการอาบป่าก็คือเพิ่มความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความดันโลหิต ลดแล้วก็ลดอัตราการเต้นหัวใจ ลดระดับความเครียดด้วยนะ ช่วยรักษาความสงบฟื้นฟูอารมณ์ เพิ่มความสามารถในการจดจ่อมีสมาธิเร่งการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดได้ด้วย ช่วยให้หลับดีขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังงานความรู้สึกทางเพศ อื้อหือ บำรุงสุขภาพสายตาด้วยนะ เป็นไงบ้างการอาบป่า เวลาที่เรามาเอาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติมาเข้าป่าเงี้ย มันก็จะจริงๆแล้ว เราก็จะรู้สึกสดชื่น รู้สึก refresh กับตัวเองอยู่แล้วอะเออ แต่เนี่ยมันก็เป็นศาสตร์ด้านหนึ่งของทางญี่ปุ่นเขา ขั้นตอนง่ายๆครับ ก็คือปล่อยตัว ไปกับประสบการณ์ที่นี่ แล้วก็ อยู่กับณปัจจุบันขณะนี้ แล้วก็อันข้อที่สองก็คือมีเส้นทางมีเส้นทางใจแต่เปิดใจให้กับการปรับเปลี่ยน หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ช้าๆ ปล่อยให้เมฆ หมอกอารมณ์พัดผ่านไป นึกภาพความกังวลต่างๆให้เหมือนก้อนเมฆปล่อยมันผ่านไป แล้วก็ทำความรู้สึกข้อสุดท้ายก็คือรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งครับ อืม มันก็เหมือนกับศาสตร์การทำสมาธิอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ดูแล้ว ไปดีกว่าครับ เริ่มเดินเทรลกันดีกว่า นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ น้ำตกสิริภพ แล้วก็น้ำตกชั้นสองถึงเจ็ดก็ไปทางนี้ได้เหมือนกัน ไปกันเลย ลุย เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็น เป็นการซ้อมเดินป่าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการเดินป่าของจริง
เราไม่ต้องซ้อมเราเดินเก่งอยู่แล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
<laughs> ได้ข่าวว่าครั้งล่าสุดที่เราไปเด่นช้างนอนอะ
โอ้ยอันนั้นมันเส้นทางพิเศษ
มีคนท้อบอกว่าเราจะเลิกเดินป่าแล้วด้วย ดูดู
ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
มีคนท้อแท้บอกว่าเราเลิกเดินป่ากันเถอะ <laughs>
ปิดโปรเจกต์
เฮ้ยแต่เส้นทางนี้ก็น่าเดินนะดูสิ เดินไม่ยากด้วย เดินชิวๆ ชมธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาติ การอาบป่านั่นเองครับ ยาเย็น ทางเดินก็ร่มรื่นดีครับ เราเดินเลียบกับ ลำน้ำที่เป็นน้ำตกกันแหละ แต่ พออยู่ในป่ามันก็มืดๆทึบๆใช่ไหม ยุงเยอะมาก คือเราอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย อยู่ปุ๊บยุงตอม สองสามสี่ห้าตัวเต็มไปหมด ก็ถ้าใครมาเดินก็ เอายาพ่นยาฉีดกันยุงมาหน่อยก็ดีครับ ทากันยุงหน่อย เราไม่เอามา เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามไม่อยู่นิ่งๆ ก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆครับ พอเราได้เข้ามาเดินป่าเนี่ยครับ เราได้ยินเสียงน้ำ เสียงแมลง เสียงนก แล้วก็อยู่กับอะไรที่มันเขียวๆสบายตาเงี้ย ก็ รู้สึกดี รู้สึกสดชื่นครับ นี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของการเอาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติเดินป่า อันนี้ก็เป็นเส้นเทรลแบบแค่ประมาณกิโลหนึ่ง สบายๆ เจออะไรอีกแล้ว
มันมีแมงม่งเมื่อกี้เขาเกือบเอาหน้าไปชนใส่แมงม่งแล้วอ่ะ
อ้าว นี่เหรอ นี่เราใช้เวลาเดินมาประมาณสิบนาทีนิดๆเองครับเราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่เจ็ดแล้วชื่อน้ำตก ชื่อสาวน้อยเจ็ดมะเดื่ออุทุมพร แล้วก็ที่ชั้นเจ็ดเนี่ยก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะ เราจะพักคาเฟ่ก็ได้แต่ว่า เราเดินเล่นดีกว่าครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเดินไปข้ามสะพานดงพญาเย็นสองแล้วก็ วนกลับอีกทางหนึ่งเราก็จะไล่จากน้ำตกชั้นเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขึ้นไปครับ นี่เพื่อนๆดู เราเดินมาถึงสะพานสองใช่ปะเราก็ข้ามลำน้ำ ลำน้ำมาเราก็เดินกลับอีกฝั่งหนึ่งตามแผนของเราอ่ะปรากฏว่า ทางมันซ่อม ดู ทางมันยังซ่อมอยู่เลยอ่ะเราจะเดินไปได้ไหม ดู เราต้องเดินอ้อม ทางนู้นแล้วก็กลับทางเดิมเหรอ หรือเราจะไปได้
ได้แหละไม่เห็นไหม ไม่เสียง
นี่ตอนนี้ครับเราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ดูเส้นทางเดินฝั่งนี้ดีมากเลยอ่ะเป็นทางแบบ ลาดปูนลาดซีเมนต์นะผิดกับอีกทางที่เรามาคือเป็นแบบเส้นเดินป่าเป็นเส้นเทรลตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นจากน้ำตกชั้นที่เจ็ดครับมะเดื่ออุทุมพรแล้วก็เดินไล่กลับไปที่ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ระหว่างนี้เราก็เล็งครับว่า ตรงไหนเหมาะสมเราก็นั่งพัก ไปกันดีกว่าครับเดินประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรอะครับ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี้แต่ละชั้นก็จะมีความสูงไม่มากมายนัก น้ำก็จะมีสีไปทางสีกาแฟ อาจจะเป็นเพราะด้วยเป็นฤดูฝนก็ได้ เดินจากชั้นที่เจ็ดผ่านชั้นที่หกมาถึงชั้นที่ห้า ก็เพลินๆดีครับ ชมความงามของต้นไม้ รากไม้แล้วก็ลำน้ำ พร้อมกับฟังเสียงของน้ำตก
ตั้งแต่เราเดินมาจากชั้นเจ็ด หก ห้า แล้วก็ระหว่างทางไปชั้นสี่เนี่ย ทุกชั้นที่บอกมาเนี่ยคือไม่ให้ลงเล่นน้ำหมดเลยนะ เขาบอกว่าน้ำมันลึก ถ้าเราดูจากลักษณะก็คือมันเป็นลำห้วยแบบไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากอะ่ะเราก็จะจินตนาการว่ามันไม่ลึกใช่ไหม แต่ เชื่อป้ายคำเตือนดีกว่าครับ เพราะว่ามันน่าจะลึกจริงๆเขาก็เลยไม่ให้ลงเล่นน้ำ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นที่สี่ครับเขาบอกชั้นที่สี่เนี่ยเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยชั้นที่ สวยที่สุดเลย ไปกันดีกว่าครับชั้นสี่
เราเดินอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ก็มองเห็นน้ำตกชั้นที่สี่แล้ว บริเวณนี้มีสะพานไม้ให้ข้ามระหว่างสองฝั่งของลำน้ำด้วย เท่าที่สังเกตดูชั้นนี้น้ำตกมีความสูงกว่าชั้นอื่นๆ เราก็เลยลองเดินไปที่กลางสะพานไม้ดู จะได้เห็นน้ำตกชั้นที่สี่นี้อย่างเต็มๆตา มีบริเวณที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเล่นน้ำนั่งแช่น้ำกัน แล้วก็สมกับข้อมูลที่เราได้มานั่นแหละครับ น้ำตกชั้นที่สี่นี้มีความสวยงามที่สุดเลย เราเดินกันต่อมายังน้ำตกชั้นที่สาม ก็ยังคงเป็นน้ำตกแบบที่ไม่สูง ลักษณะเหมือนเป็นแอ่ง แต่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วเราก็มาถึงกันที่น้ำตกชั้นที่สอง ชั้นนี้มีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกันเยอะเลย ดูแล้วก็น่าจะสนุกสนานแล้วก็สดชื่นกันไม่น้อยเลย
ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่ น้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้ว เป็นเวลา บ่ายโมงพอดีเลย แล้วก็หิวข้าวเราก็จะเดินขึ้นไปกินข้าวข้างบนดีกว่าครับ ไม่ต้องพักแล้ว เราใช้เวลาเดินไปเดินมาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เที่ยวเล่นถ่ายรูปด้วย ไปดีกว่า กินข้าว กินข้าวกันครับ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว หิว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ ตอนนี้เราก็แวะมาอีกหนึ่งที่ครับ ที่นี่ชื่อว่า วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ เขาบอกตรงนี้ก็จะมีน้ำตก จปรครับ เป็นน้ำตกที่ ไม่สูงมากแต่ก็มีความสวยงามอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ มีถ้ำมีอะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มีอะไรบ้าง ก็ลงไปดูครับ เดี๋ยวไปเดินดูน้ำตกแล้วก็ ขึ้นไปบนถ้ำครับ ทองด้วยไผ่ทอง โฆษณาให้ไผ่ทอง อยากกินรสกะทิมันไม่มีกะทิอะหมด จากจุดจอดรถครับ เราก็เดินมาประมาณ ห้าสิบ เมตรเอง ก็เจอกับน้ำตก แล้ว น้ำตกนี้ชื่อน้ำตก จปรนะครับ ก็พอมีน้ำอยู่นะ ไม่เยอะ สวยใช้ได้ ก็ไหลลงมา สูงประมาณ เจ็ดแปดเมตรได้มั้งเนี่ย นี่และตอนนี้ด้านหลังเราก็เป็น บันไดขึ้นไปบนถ้ำ ก็ไม่รู้ว่าใกล้ไกลขนาดไหนแต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเขาคุยกันว่าประมาณ สามร้อยขั้น ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไปลองเดินดูว่าใช้เวลากี่นาที บันไดแบบโคตรชันนะ ไม่ง่าย <laughs> บอกเลย ยิ่งช่วงนี้ขาดการออกกำลังกายด้วยแล้วเราก็ <laughs> เดินสามก้าวพักอะ นี่ถ้าไปเดินป่านี่รู้สึกจะต้อง ตายกลางเขาแน่เลย โหอย่างชันน่ะดูสิ อยู่ข้างหน้า เพื่อนๆข้างหน้าก็แบบ เดินสามก้าวพักสามก้าวพัก อย่างเนี้ยถ้ำถ้ำตรงเนี้ย หินหัวงูอ่ะคือแบบว่า ถ้ามองแบบเดินผ่านเร็วๆอ่ะ เหมือนมีหัวงูออกมาจริงๆเลยมันมีตา มีอะไรด้วย เหมือนมากดูสิ
ใช่เลยเคยเห็นไหม ทำเสาไอ้นี่เสาอวตาร
แล้วมา มาทีแล้ว
หินหัวงู มีตาแล้วก็มีหัวออกมาเหมือนงูเลย
เหมือน
เออเหมือนเหมือน
แต่ยังไม่เคยไป
ตัวช่วยในการ เที่ยวฤดูร้อนประเทศไทย จริงฤดูฝนนะแต่มันร้อน เรามาได้สองร้อยขั้นแล้ว ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ ไปเดินกันต่อ
สองร้อยขั้นละ เอออีกหนึ่งร้อยสามสิบขั้น ตีกี่ครั้ง
แล้วแต่ชอบ
เหล้าที่กินมา ออกหมดแล้ว
สามร้อยสามสิบเจ็ดขั้น
เออตรงนี้ปิ้งเลย เอาปอม
ทางเข้าแบบว่า
คนขึ้นเขา
แคบมากเลยอะตอนแรกมองผ่านๆนึกว่าไม่ใช่ทางเข้า โอ้
ดูสภาพคนขึ้นเขา
กรุณาถอดรองเท้าด้วย ถ้ำโบราณสถานภายใต้การควบคุมของกรมศิลปากรเลยนะ ไปครับเข้าไปชมกัน ตรงนี้มีภาพประติมากรรมนูนต่ำอยู่ เป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปเหมือนรูปพระรูปอะไรแบบปฏิบัติธรรมอะไรสักอย่างเลย โอ้ ไม่ธรรมดาถ้ำนี้ดูกว้างขวางเลย โถงถ้ำก็แบบใหญ่มากดูเทียบกับขนาดคน ในถ้ำก็จริงๆมันก็ ไม่ร้อนนะมันก็เย็นๆแต่แบบว่ามันไม่มีการถ่ายเทอากาศมันไม่โฟลว์เท่าไหร่ ในถ้ำก็จะมี หินงอกหินย้อยบ้างนิดนิดๆหน่อยๆก็ สวยงามครับเขาก็จัดไฟ อะไรให้ มองเห็นทางได้สบายเลย แล้วก็แต่ละจุดก็จะมีพระมี อะไรเงี้ยให้บูชา หินงอก ดูแล้วแบบว่าเวลามันสะท้อนแสงอ่ะมันมีความแบบระยิบระยับเลย ไทยคือแบบว่ารวมทุกอย่าง มีเจ้าแม่กวนอิมมี กวนอูมีอะไรแบบพระจีนพระไทยรวมกันหมด ตรงนี้เป็นถ้ำเลียงผานะ ทำไมถึงได้ชื่อว่าถ้ำเลียงผาก็ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรเดินลงมานิดเดียวเอง มีหินงอกหินย้อยที่แบบว่ามีน้ำหยดด้วย ในวัดนี้ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ สีขาวสวยงามเลยแล้วก็วิวด้านหลังเนี่ย background เป็นหน้าผาสูงเลย สวยเลย สวยมาก จุดนี้คือโบสถ์สีขาวตรงเนี้ยสวยมาก เป็นโบสถ์ที่ขนาดไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันอยู่ท่ามกลางแบบว่าต้นไม้ที่แบบ เขียวขจีมากเลยฮะดูโคตรสวย ขออภัยที่ใช้คำว่าโคตรเพราะมันสวยมากจริงๆ ดูเราอ้อมมาด้านหลังนี่คือแบบว่า ยิ่งสวยหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเป็น background เป็นแบบ ภูเขาอ่ะ แต่หน้าเรามืดไปหน่อยนะ แต่ว่าสวยจริงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของโบสถ์หลังนี้กันครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงแล้ว ร้อนหมดพลังครับตอนนี้ เดี๋ยวเราว่าจะไปหาคาเฟ่ ชิลๆนั่งกินเครื่องดื่มกินขนมหรือว่าของว่างสักหน่อยครับค่อยเดินทางกลับกัน ไปกันต่อครับ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในคาเฟ่ครับ ชื่อคาเฟ่ช็อกอะบล็อกใช่ไหม ชื่อคาเฟ่อะไรอะ ช็อกช็อกอะบล็อกคาเฟ่แอนด์บิสโตอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ ก็ ย้อนกลับมาใกล้ๆกับทางเข้าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ แล้วก็แยกออกมาหน่อยหนึ่ง คาเฟ่ก็บรรยากาศดีเลยข้างในดูตกแต่งแบบสวยงาม น่านั่งมาก แล้วก็ที่สำคัญแอร์เย็น วันนี้เราเที่ยวเหงื่อโซกดูเปลี่ยนเสื้อเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เสื้อเน่ามาก เหงื่อท่วมแล้วก็เหม็น แล้วก็มานั่งกินเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็ขนมครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ
คาเฟ่นี้ตกแต่งสวยงามดีมากเลยครับ แล้วก็ยังให้น้องๆหมาเข้าได้ด้วยนะ เราก็สั่งเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมกับขนมเค้กที่หน้าตาน่าทานมากๆมา
อันนี้คือมอคค่าช็อกโกแลตเค้กนะคะ
อ๋อ ชิมเข้าไปแล้วถึงรู้ว่าเป็นอะไร เพราะไม่กินกาแฟ
ใช่ แต่ว่ามันอร่อยนะ
นะลองอันนี้มั่งอันนี้
อร่อย อืม มันจะออกแบบว่ามีความขมๆของกาแฟนิดนึงอะ ส่วนอันนี้เป็น
แอปเปิล
อันนี้เป็นน่าจะเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีแบบว่ามีจุดๆไฮไลท์ไว้ที่ที่เมนูเขา เรียกว่า Apple Crumble Cake หรือ Apple Crumble Cheesecake สักอย่าง
เมนูไม่ต้องจำแค่ว่าอร่อยไหมเป็นสำคัญ
อืม ตอนแรกเห็นเห็นครีมเยอะๆอย่างนี้นึกว่ามันจะหวานมากใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ
สีมันเหมือนนมข้นไง
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็มันก็หวานแหละ แต่ไม่ได้หวานหวานมากขนาดเท่าที่คิด ก็ถือว่าอร่อย แล้วแล้วแอปเปิลของเขาคือเป็นแอปเปิลแบบสดเลยนะคะ อืม อร่อย กินคู่กับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้
เยอะ
ลิ้นพัน รู้สึกว่าได้กินของหวานแต่ก็ยังรู้สึก healthy อยู่นะคะ ก็
แล้วตอนนี้ครับเราก็นั่งเล่นที่คาเฟ่จนหกโมง จนคาเฟ่เขาปิดแล้วครับ ก็เดี๋ยว เตรียมตัว กลับกรุงเทพกัน ก็เป็นอันจบทริป One day trip ที่สระบุรีครับ ไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อย แล้วก็ไปวัด ถ้ำพระโพธิสัตว์ แล้วก็มาจบที่คาเฟ่ชิลๆในหนึ่งวันครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่วันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือฝนมันไม่ตก ทั้งๆที่เรามาเที่ยวหน้าฝนนะครับ เราก็กลัวว่าฝนมันจะตก แต่ฝนไม่ตก แต่อากาศร้อน ก็เนี่ยครับ วันหนึ่งชิวๆ มีเวลาแค่หนึ่งวันก็เอาตัวเองมาเข้าใกล้กับธรรมชาติมาพักผ่อน แล้วก็พักผ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเราก็เหนื่อยเดินป่าเดินขึ้นขึ้นถ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีครับ แล้วก็ จบไป One day trip ที่สระบุรีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย